จับตาเซียวเกาะค่อยเปรี้ยวครับ เกาะ13อยู่ไหมครับ
จับตา เต็งถอย
วัดเต็งไทยสองโต้เฉีย
จับตี
จับตีเซียวหลอก ถอยเซี่ยว
จับตีเซียวเกาะค่อยเปรี้ยว ครับขอบคุณครับ
จับหง เซียว หลอกถอยเซี่ยว
จับโงเซียวเกาะค่อยเปรี้ยว
กระบี่มาแล้วครับ นี่ มาแล้ว
ครับขอบมือครับ
จับ ลัก เซียวหลอก ถอยเซี่ยว
จับลักเซียวเกาะค่อยเปรี้ยว
ไม่มาตึ้งถึงเราใส่ตึ้งเราจบ
เซี่ยว เซียวหลอก ลี่ เซอ ถอย ของ พ่อ
วิดีโอได้
ซิวเซียวเกาะลีสื่อถ้อยตรงโทษครับตัวแทนจากเกาะเก้าครับ
เอา13ไม่อยู่
แสลง
มือครับ
ให้เขาออกไปก่อนแล้ว
ไม้ลองไม้ดูไหม
เดี๋ยวรอถูกพักก่อน
อารมณ์นิดนึงนะครับมีรังมดแดงด้วย
เซียว
อุบล
ถอย
อุบลครับอุบล
จับชิกเซียวเกาะค่อยเปรี้ยว
อุบลราชธานีครับ โจ้อะ ตึ้งกันละ เอาอุบล ได้ดูท่านสั่งเอาไป
เซี่ยว เซียว หลอก
ยง
ลี่
ตัวแทนเกาะเก้าครับตัวแทนเกาะเก้า
ซิวเซียวเกาะลีสื่อคอยเจีย
ถอย
หนีไปไหนต้องสั่ง
ใช่ต้องดูแกสั่ง
ต้องไม่สั่งก็ไม่เป็นไรสั่งก็ถูกโอเค สั่ง จับ ถอยเซียวหลอก ถอยเซี่ยว
จับค่อยเซียวเกาะค่อยเปรี้ยว ครับตัวแทนเกาะ18ครับ
เกาะ18ครับเกาะ18ตัวแทนเกาะ18ครับ